ท่านทราบหรือไม่ว่า ประชาชนสามารถตรวจสอบการทำงานของรัฐได้ โดยผ่านทางศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ หน่วยงานของรัฐตามมาตรา สี่ จะต้องจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้ประชาชนรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆของรัฐและเป็นการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่ในการคุ้มครองของรัฐ สำนักงานขนส่งจังหวัดบึงกาฬ จึงจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนในการสืบค้นข้อมูลข่าวสารของราชการ โดยประชาชนมีสิทธิในข้อมูลข่าวสารของราชการดังนี้ หนึ่ง สิทธิในการรับรู้ข้อมูล สอง สิทธิในการขอรับข้อมูลสาม สิทธิในการตรวจดูข้อมูล สี่ สิทธิในการขอดูและแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคล ห้า สิทธิในการขอรับสำเนาข้อมูล หก สิทธิในการอุทธรณ์ เจ็ด สิทธิในการร้องเรียน แปด สิทธิในการคัดค้านการเปิดเผยข้อมูล การสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนในการตรวจสอบการทำงานของรัฐมีวิธีการและรูปแบบตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการที่กำหนดไว้คือ หนึ่ง นำข้อมูลข่าวสารตามที่กฎหมายกำหนดลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา สอง รวบรวมข้อมูลข่าวสารที่กฎหมายกำหนดไว้ที่ศูนย์ข้อมูลข่าวสารเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน สาม ต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารตามที่ประชาชนยื่นคำขอโดยยึดหลักสำคัญคือ เปิดเผยเป็นหลัก ปกปิดเป็นข้อยกเว้น สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลข่าวสาร สำนักงานขนส่งจังหวัดบึงกาฬ ได้ที่ช่องทางดังต่อไปนี้ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ สำนักงานขนส่งจังหวัดบึงกาฬ ยินดีให้บริการ สวัสดีค่ะ